วันนี้เรามาเดินเที่ยวงานที่งานนมัสการหลวงปิดทองหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่ตำบลโคชสิทธิ์อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี เดี๋ยวเราไปดูวันนี้มันจะมีงาน ของดีสี่ภาคด้วยงานโอท็อป นะฮะเดี๋ยวเราไปดูแล้วก็เราจะไปเดินหากินของร้านอาหารที่แบบเขาขายในงานอ่ะ แล้ววันนี้เราก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราด้วยก็คือผลิตภัณฑ์ของซอสผงปรุงรสใบบุญนะฮะวันนี้ที่ให้งบประมาณของเรามานะฮะเพื่อที่จะมา ทัวร์นาเมนต์นี้นะฮะก็คือเที่ยวกินนะฮะไปกันเลยไป แต่ว่าเราจะกินอะไรวะ เดินดูเดินดูก่อนนะ
ไม่รู้ว่าพี่ เดินดูก่อนอะ
เฮ้ยข้างหน้ามีร้านผัดไทยหอยทอดเดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน ดูแล้วน่าจะอร่อยเดี๋ยวเรา วันนี้อยากกินหอยทอดพอดีเลยไป
78
สวัสดีครับแม่หอยทอดกล่องหนึ่งจ้า
8
อันนี้ร้านหอยทอดก็จะอยู่ตรงหน้า
30 58อันนี้50
นะอยู่ตรงทางเข้าเลย
60 78
นะทางเข้างานเลยนะฮะ
78 5
ของเดียวเนาะ
กล่องเดียวครับ แม่ปกติขายอยู่ที่ไหนอ่ะ อ๋อขายอยู่ในตลาดเรานี่ใช่ไหมครับ
จ้ะ
นี่แม่ขายประจำอยู่ที่ตลาด เขาเรียกตลาดหนองตะโล่ใช่ไหมแม่
จ้าจ้ะ
น่าอร่อยนะผัดไทย เอ้ยหอยทอด
สั่งหอยกับผัดไทยน่าอร่อย
ผัดสั่งหอยทอดแต่ว่าบอกผัดไทยน่าอร่อย อันนี้นะฮะเป็นผู้สนับสนุนของเราวันนี้นะครับผม อันนี้ผมขอมอบผลิตภัณฑ์ซอสผงปรุงรสใบบุญนะแม่ เอาไปใช้ทำกับข้าวได้ทุกอย่างเลยต้มผัดแกงทอดผัดผัดจานใช้ได้หมดเลย เอาให้แม่ทดลองใช้นะครับ ขอบคุณครับฝากด้วยนะแม่ ขอบคุณครับ ฮะ
เอาไงร้านไหนอ่ะ
ตอนนี้เราเข้ามาในงานแล้วเราไม่รู้เราจะกินอะไรเราได้หอยทอดมาแล้วกล่องหนึ่ง แต่ว่าเราจะไปกินอะไรเราเดินดูก่อนปะ
ก็แบงค์พันจะทอนตังค์ซะแล้ว เบื้องยวน นี่ร้านขนมโบราณ
ฮะ
สักไม้ไหม
อันนี้เป็นขนม ตั้งแต่พี่ยังไม่เกิดเลย
หอยทอดของเราของร้านกล้วยกล้วยเป็นสูตรเด็ดสูตรดั้งเดิมอยากท้าให้คุณมาลองลิ้มชิมรสความอร่อย
แม่มันกัดไหม แน่นะ
ทอดกันสดๆใหม่ๆกรอบหอมอร่อย
แน่นะ
น่าเอาไปเล่นในเกม
หอยทอดของเราตัวใหญ่ๆตัวอ้วนๆทอดกันสดๆใหม่ๆ
ไม่กัด
เลี้ยงยังไงคะ
จะซื้อกลับบ้านฝากคนที่คุณรักรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอน
อันนี้เป็นบรรยากาศภายในงาน มันก็ช่วงนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเนาะ เดินไปเรื่อยๆ อันนั้นก็น่าอร่อยป๊อปคอร์น
จะเอาเหรอ
กินป๊อปที่นี่แต่ไปคอนอยู่ที่บ้าน
5 บาท10 บาท ยังไงมุกนี้ยังไงอธิบายด่วนกินอะไรมากินอะไร
กินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ
ก๋วยจั๊บปะล่ะ ไปกินก๋วยจั๊บแล้วบอกจั๊บลองก๋วยจั๊บไหม
ไปจับ มีไหมอ่ะ
ลองไปเดินดูฝั่งนู้น
ไปดูมุมนี้ก่อนนะ
ได้เลย
เฮ้ย ตรงนี้มีร้านก๋วยจั๊บ น่าจะอร่อย นี่มาเลย แม่ครับก๋วยจั๊บถุงหนึ่งครับ
ใส่ทุกอย่างไหมคะ
ใส่ทุกอย่างเลยครับผม แม่ปกติแม่ขายอยู่ที่ไหนอาจ๊ะ
แกงคอยลูก
อยู่แก่งคอยโหมาไกลเลยเนาะ ของผมก็อยู่ในสระบุรี แม่ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
40 บาทจ้า
อันนี้ฮะร้านก๋วยจั๊บอยู่ท้ายอยู่ช่วงท้ายๆงานเลยนะฮะถ้าใครเดินผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทานได้นะฮะราคาถูกด้วย40 บาท
ถุงเบลเลอร์
อร่อยเยอะได้
แม่ให้เยอะด้วย
ให้เยอะมาก
ก๋วยจั๊บโบราณนะแต่คนขายไม่โบราณนะจ๊ะ อันนี้40ครับ
บาทค่ะ
อันนี้มีกี่วันแม่
มีถึงวันที่ 5จ้ะ
ถึงวันที่5ครับแม่รู้จักซอสผงปรุงรสใบบุญไหม เคยได้ยินไหม
ยังไม่ได้ยินเลยลูก
นี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ซอสผงปรุงรสใบบุญนะครับตัวนี้ใช้ทำกับข้าวได้ทุกอย่างใช้ทำน้ำซุปได้ด้วยแม่ตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะฮะใช้ทำกับข้าวได้ทุกอย่างเลยอันนี้ฝากให้แม่เอาไปทดลองใช้ด้วยนะครับ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะแม่
อันนี้ขายแล้วเนาะ
มีครับที่แก่งคอยก็มีแม่ เฮ้ย มีร้านไก่ทอดเดี๋ยวเราซื้อไก่ทอด ซื้อหน่อยครับ อันนี้ชิ้นละ10 บาทครับ
ได้ค่ะ10 บาททุกชิ้นเลยจ้า
ชิ้นปิ้งก็10 บาททุกชิ้นเลยนะพี่ร้อนๆผักกินฟรีได้เลยครับ
กินฟรีได้เลยใช่ไหม
ได้เลยพี่ แวะดูก่อนได้นะครับพี่
30ค่ะ
30นะครับ อันนี้จะเป็นผงปรุงรสใบบุญครับคุณพี่ตอนนี้ใช้หมักต้มผัดหมักยำทำได้หมดเลยหมักเนื้อหมักหมูหมักไก่ใช้ได้นะสินค้าเรามีฮาลาลด้วยนะครับอันนี้ฝากให้คุณพี่ไปทดลองทำกับข้าวด้วยนะครับ เอาละฮะวันนี้เราก็ตะลอนไปทั่วเลยเราได้ของกินมามากมายเลยนะฮะเดี๋ยวเรากลับไปกินที่บ้านกันนะสำหรับ EP นี้ก็ขอขอบพระคุณสำหรับ ซอสผงปรุงรสใบบุญนะฮะผู้ให้การสนับสนุนของเรานะฮะวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย